คัมภีร์วิถีเซียนภาคพิเศษ ภูมิหลังของลี่เฟยอีตอนที่2จากนั้นในลานประลองพลันได้ยินเสียงการต่อสู้ปึงปังดังขึ้นอีกครั้ง เย็นวันหนึ่งในอีกครึ่งเดือนต่อมา ในป่าน้อยที่ลับตาคนแห่งหนึ่งลี่เฟยอีเปลือยท่อนบนสองมือถือดาบไม้ไว้มั่นกำลังฟาดฟันต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอย่างดุเดือดบ้าคลั่งแต่หลังจากนั้นไม่นานทั่วร่างก็เปียกชุ่มและหอบหายใจออกมาหลังจากฟันใส่ต้นไม้ใหญ่อย่างแรงอีกครั้งดาบไม้ก็กระเด็นหลุดจากมือไปอีกครั้งลี่เฟยอีพลันตกตะลึงหลังจากนั้นเนิ่นนานจึงค่อยๆยกสองแขนที่แทบไร้ความรู้สึกของตนเองขึ้นมามองดู จึงเห็นว่าฝ่ามือทั้งสองข้างนั้นมีแต่รอยฟกช้ำเขียวๆม่วงๆเต็มไปหมดแทบจะไม่มีส่วนใดอยู่ในสภาพดีเลยแม้แต่น้อยลี่เฟยอีเงียบงันไม่เอ่ยวาจาบนใบหน้าเผยสีหน้าไม่ยินยอมออกมาค่อนข้างสิ้นหวังใช่หรือไม่ผู้ใดซุ้มเสียงชราภาพเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังอย่างแผ่วเบาลี่เฟยอีสะดุ้งตกใจจนตัวลอยรีบหันกลับไปมองจึงเห็นร่างสันเทาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังผู้อาวุโสจางลี่เฟยอีจดจำอีกฝ่ายได้จึงอดรู้สึกตกตะลึงจนอ้าปากค้างไม่ได้ผู้อาวุโสจางที่มีริ้วรอยทั่วใบหน้าไอเบาๆสองครั้งก่อนโบกมือเอ่ยวาจาเด็กน้อยไม่ต้องตื่นเต้นไปข้าเพียงบังเอิญอยู่ที่นี่เท่านั้นอันที่จริงช่วงเวลานี้ของทุกปีข้าก็มักมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังคนเดียวชั่วขณะหนึ่งเพียงแต่คิดไม่ถึงว่าปีนี้มีเจ้าเพิ่มมาอีกคนหนึ่งจะว่าไปแล้วชื่อของเจ้าข้าก็เป็นคนตั้งให้นับว่าข้ากับเจ้ามีวาสนาร่วมกันไม่น้อยจริงๆเฟยอีขอบคุณผู้อาวุโสอย่างยิ่งที่เมตตาตั้งชื่อให้ถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสจางผู้เยาว์คงไม่มีโอกาสได้เข้าสู่สำนักสัตตทมิฬหากท่านยินดีผู้เยาว์ยินดีอยู่ภายใต้สังกัดของท่านลี่เฟยอีคุกเข่าโขกศีรษะคำนับต่อผู้อาวุโสจาง3ครั้งจากนั้นจึงเงยหน้ากล่าววาจาเจ้าหนูนี่ช่างลื่นไหลจริงๆถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนละก็ข้าอาจหวั่นไหวไปแล้วเมื่อเห็นเช่นนี้ตอนแรกผู้อาวุโสจางก็ตกตะลึงไปเล็กน้อยจากนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างขบขันไม่ว่าผู้อาวุโสจะยินดีตอบรับผู้เยาว์หรือไม่เฟยอีก็จะขอจดจำความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของท่านไว้ตลอดไปชั่วชีวิตนี้ไม่ลืมเลือนขอรับลี่เฟยอียังคงคุกเข่าบนพื้นและเอ่ยขึ้นด้วยความเคารพเฮ้อเฮ้อลุกขึ้นเถอะข้าอายุปูนนี้แล้วกินเกลือมามากกว่าที่เจ้ากินข้าวมาทั้งชีวิตเสียอีกคำพูดประจบสอพลอเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องกล่าวอีกต่อไปแล้วตอนนี้ต่อให้เจ้าพูดจนน้ำลายท่วมฟ้าข้าก็ไม่รับศิษย์เพิ่มอีกแล้วแต่ไม่ว่าภูมิหลังและอุปนิสัยของเจ้าช่างเหมือนกับข้าในอดีตจริงๆในเมื่อวันนี้ข้าได้พบเจ้าอีกครั้งจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะชี้ทางสว่างให้เจ้าผู้อาวุโสจางมองลี่เฟยอีที่คุกเข่าอยู่บนพื้นพลางเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าประหลาดพิกลขอท่านโปรดชี้แนะด้วยแม้ลี่เฟยอีจะรู้สึกค่อนข้างผิดหวังแต่ก็ลุกขึ้นยืนอย่างเชื่อฟังและยืนโค้งคำนับอยู่ด้านข้างผู้อาวุโสจางเดินช้าๆไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ถูกลี่เฟยอีฟาดฟันอย่างบ้าคลั่งพลางใช้ฝ่ามือผายผอมข้างหนึ่งแตะรอยดาบตื้นๆ7-8 รอยที่กระจัดกระจายไปทั่วต้นไม้ จากนั้นจึงกล่าวประโยคยาวๆ ด้วยสีหน้าครุ่นคิด คนเราเกิดมาก็ไม่มีความยุติธรรมตั้งแต่เกิดแล้ว บางคนเกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง หากต้องการฝึกวิชายุทธก็จะถูกนำไปแช่ตัวอาบน้ำยาชนิดต่างๆ ตั้งแต่แรกเกิด เมื่อถึงอายุ 4-5 ขวบ ก็ได้รับการฝึกสอนทักษะขั้นพื้นฐานต่างๆ แม้กระทั่งบางครอบครัวที่มีอำนาจมากกว่านั้น ก็ยังเชื้อเชิญปรมาจารย์ด้านวิชาลมปราณประเภทต่างๆ มาชำระล้างเส้นลมปราณและไขกระดูก แล้วเด็กกำพร้าเช่นเจ้าในเวลานั้นทำอันใดอยู่เล่า เจ้าไร้บิดามารดาตั้งแต่เด็ก ไม่มีทรัพย์สมบัติของตระกูล เกรงว่าแม้แต่จะกินอิ่มสักมื้อจริงๆ ก็ยังนับครั้งได้กระมัง ดังนั้นในตอนนี้ พื้นฐานวิชายุทธของเจ้า เมื่อเทียบกับผู้อื่นแล้ว จึงแตกต่างราวฟ้ากับดิน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจแต่อย่างใด แล้วเจ้าก็อย่าได้คาดหวังว่าการทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนัก จะสามารถชดเชยช่องว่างอันใหญ่หลวงนี้ได้ หากไม่มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นระก็ ในสำนักสัตตทมิฬนี้ เจ้าได้ถูกกำหนดไว้แล้วว่า วิชายุทธของเจ้าไม่มีทางประสบความสำเร็จสูงส่งอย่างแน่นอน และต้องถูกผู้อื่นเหยียบย่ำไว้ใต้ฝ่าเท้าตลอดไป ไม่มีเหตุไม่คาดฝัน เช่นนั้นก็ยังคงมีเหตุไม่คาดฝันอยู่ ลี่เฟยอีกัดฟันเอ่ยขัดจังหวะ มิผิด ถ้ากล่าวตามสามัญสำนึกแล้ว ด้วยคุณสมบัติของเจ้า หากยังคงฝึกฝนวิชายุทธเช่นนี้ต่อไป แน่นอนว่าย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่ตามทัน ผู้ที่เรียกตัวเองว่าอัจฉริยะเหล่านั้น ทว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดแน่นอน หากเจ้าเต็มใจจ่ายด้วยราคามหาศาล ก็ยังสามารถแลกเปลี่ยนกับโอกาสเล็กน้อยในการพลิกกลับมาได้ ผู้อาวุโสจาง กล่าวต่อไปด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ขอผู้อาวุโสจาง โปรดให้ความกระจ่างด้วย ลี่เฟยอีเบิกตากว้าง เจ้าหนู เจ้าคิดว่าปีนี้ข้ามีอายุเท่าใด ผู้อาวุโสจาง พลันเอ่ยถามลี่เฟยอีอย่างจับต้นชนปลายไม่ได้ ผู้อาวุโสจางน่าจะมีอายุ 70 ปีแล้วกระมัง ลี่เฟยอีนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ จากนั้นจึงสำรวจมองริ้วรอยบนใบหน้าของบุรุษชรา แล้วเอ่ยขึ้นอย่างไม่แน่ใจ ฮือฮือ 70 หรือ อันที่จริง ปีนี้ข้าเพิ่งมีอายุ 49 ปีเท่านั้น ยังไม่ถึง 50 เลย ผู้อาวุโสจางเอ่ยตอบ พร้อมกับหัวเราะขบขัน อันใดนะ 49 ลี่เฟยอีประหลาดใจอย่างแท้จริง ด้วยผมขาวโพลนทั้งศีรษะ และริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของผู้อาวุโสจาง หากบอกว่าผู้อาวุโสจาง มีอายุ 80 ปีขึ้นไป เกรงว่าคงมีคนเชื่อว่าเป็นความจริงของสิ่งนี้เจ้าเอาไปเถอะ รอให้เจ้าขบคิดเรื่องนี้จนกระจ่างแล้ว ก็จะรู้ว่าคำพูดของข้าหมายถึงสิ่งใด สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร ล้วนขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้ว ฮ่าฮ่า ตอนที่ข้าได้ของสิ่งนี้มา อายุก็ไม่น้อยแล้ว สุดท้ายแล้วความสำเร็จก็มีจำกัด ตอนนี้ข้าอยากดูสักหน่อยว่า เจ้าหนูเช่นเจ้าจะตัดสินใจเลือกอย่างไร สุดท้ายแล้วจะไปได้ไกลถึงจุดใด ผู้อาวุโสจาง หยิบผ้าไหมบางเบาชิ้นหนึ่ง และขวดกระเบื้องเคลือบสีขาวเล็กๆใบหนึ่ง ออกมาจากแขนเสื้อ และโยนมันไปให้ลี่เฟยอี จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังเดินจากไป ลี่เฟยอีถือขวดกระเบื้องและผ้าไหมที่มีตัวอักษรเล็กๆเขียนไว้เต็มไปหมด ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ บนผ้าไหมมีตัวอักษรสีแดงสดขนาดใหญ่ไว้3ตัว โอสถสกัดไขกระดูก เขียนไว้อย่างชัดเจน ตัวหนังสือสีสันสดใสราวกับโลหิต หลายวันต่อมานะ สถานที่เดิม ลี่เฟยอีอยู่เพียงลำพังคนเดียว มือถือขวดกระเบื้องเคลือบสีขาวใบน้อยเอาไว้ เดินวนเวียนไปมาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นเวลานาน ผู้อาวุโสจาง มีอายุถึงเพียงนั้นยังไม่กลัว แล้วข้าต้องกลัวอันใด อายุขัยบางส่วน ก็สามารถแลกกับศักยภาพที่เพียงพอได้ ทำให้ข้าแข็งแกร่งเพียงพอ สามารถได้รับในสิ่งที่ต้องการ นี่เป็นการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรมยิ่ง หลังจากพึมพำกับตนเองหลายคำ ราวกับกำลังโน้มน้าวใจตัวเองแล้ว ในที่สุดลี่เฟยอีกก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ดึงจุกขวดออก เทเม็ดโอสถสีเหลืองอ่อนที่มีกลิ่นคาวฉุนเฉียวออกมา1เม็ด และกลืนกินลงไป ครู่ต่อมาลี่เฟยอีกก็ล้มลงกับพื้นด้วยสีหน้าเจ็บปวด แขนขาสั่นกระตุกไม่หยุด ใบหน้าซีดราวกับกระดาษ ในที่สุดก็ไม่สามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้ จนต้องล้มเกลือกกลิ้งไปมาอยู่บนพื้น ความเจ็บปวดที่คนทั่วไปยากทนทานได้เช่นนี้ กินเวลาอยู่ประมาณ1มื้ออาหาร จากนั้นลี่เฟยอีกก็ถอนหายใจยาวออกมาเฮือกใหญ่ และค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นอย่างเชื่องช้า ลี่เฟยอีในเวลานี้ ทั่วทั้งร่างส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง เหมือนกับเม็ดโอสถที่กินไปก่อนหน้านี้ แม้แต่มือเท้าก็ยังสั่นเทาเล็กน้อย นี่เสร็จสิ้นแล้วสินะ หลังจากลี่เฟยอีตั้งสติได้แล้ว ก็เปลื้องผ้าส่วนบนออก เอ๋กำลังของสองมือ ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อยลี่เฟยอีค้นพบด้วยความประหลาดใจ ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย จากนั้นจึงสำรวจหน้าอกเปลือยเปล่าของตนเองครู่หนึ่ง จึงพบว่าบนหน้าอกถูกปกคลุมไปด้วยเส้นสายคล้ายเส้นโลหิตเจือจางชั้นหนึ่ง ลี่เฟยอีตัวสั่น รีบใช้สองมือฉีกเส้นโลหิตเหล่านั้นออกจากร่างอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ขุดหลุมฝังพวกมันทั้งหมดไว้ตรงนั้น หลังจากสงบจิตใจลงได้แล้ว ก็ออกจากป่าไปด้วยอารมณ์ที่แปลกประหลาด วันรุ่งขึ้น ลี่เฟยอียืนอยู่ในลานฝึกยุทธ สองมือเหวี่ยง ก้อนศิลาหนักหลายสิบชั่งก้อนหนึ่งไปมาไม่หยุด แม้จะรู้สึกเหนื่อยหอบและทั่วร่างเปียกชุ่ม ทว่าลี่เฟยอีกลับสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ความแข็งแกร่งทางกายของตนเองนั้นได้เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เหวี่ยงก้อนศิลา นี่ก็คือประสิทธิภาพของโอสถสกัดไขกระดูก หากสามารถคงประสิทธิภาพที่โดดเด่นเช่นนี้ตลอดไปได้ เช่นนั้นการทดสอบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็คงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน หากทุ่มเทอย่างสุดความสามารถสักเล็กน้อย เมื่อถึงเวลานั้นการสร้างผลงานที่โดดเด่นจนทำให้ผู้คนประหลาดใจ ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ลี่เฟยอีรู้สึกชื่นชมด้วยความประหลาดใจไม่สิ้นสุด สิ่งที่เรียกว่าความทะเยอทะยานขุมหนึ่ง ลุกโชนขึ้นในใจของลี่เฟยอีอีกครั้ง ทั้งยังรุนแรงมากกว่าเดิมหลายเท่า ในช่วงเวลาต่อมาลี่เฟยอียังคงทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนักให้กับวิชาดาบขั้นพื้นฐานที่ตนเองสามารถเรียนรู้ได้เพียงอย่างเดียว และใช้วิธีการออกกำลังกายประเภทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกาย ทว่าลี่ยังคงพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่เป็นที่สังเกตในการแข่งขันกับศิษย์คนอื่น มีเพียงตนเองเท่านั้นที่รู้ว่าตนเองกำลังรอคอยให้ถึงวันที่จะได้สำแดงฝีมือ ให้คนประหลาดใจในความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของตนเอง 3 เดือนเศษต่อมาบนทางขึ้นเขาที่ขรุขระสูงชันแห่งหนึ่ง ที่อยู่มุมหนึ่งของเทือกเขาเซียนร่วง ศิษย์ขึ้นทะเบียนของสำนักสัตตทมิฬ20 กว่าคนกำลังวิ่งตะบึงมาอย่างเร่งร้อน ด้านหลังยังมีบุรุษหนุ่มหลายคนสวมชุดสีเขียวสะพายดาบกระบี่ไว้บนหลังกำลังวิ่งติดตามมาอย่างกระชั้นชิด จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ